ท่านผู้ชมหมอความมหาชนในเบรกสุดท้ายอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเขามาขอความช่วยเหลือนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นบุตรบุญธรรมแล้วมีการที่จะเซ็นบุตรบุญธรรมโดยคุณย่าเนี่ยรับรองบุตรเป็นเขาเป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่ในปี 62 ปรากฏว่าคุณย่าเนี่ยไปเสียชีวิตในปี 64 แล้วพอปี 65 ญาติของฝั่งคุณย่ามาร้องขอให้เพิกถอนใบรับบุตรบุญธรรมเพราะอะไรครับเพราะคุณย่าเนี่ยท่านเสียชีวิตเนี่ยท่านยกมรดกทั้งหมดเลยให้กับผู้เสียหายก็คือบุตรบุญธรรมที่มาร้องเรียนกับเราในวันนี้เนี่ยแหละประเด็นคือว่าที่เขาบอกว่าเขาต้องเพิกถอนใบอนุญาตบุตรบุญธรรมเนี่ยเพราะมันมีการปลอมแปลงเอกสารเดี๋ยวเราให้เขาเล่ากันละกันนะครับมันมีการปลอมแปลงได้ยังไงสวัสดีคุณจุฑารัตน์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจุฑารัตน์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าคุณจุฑารัตน์เนี่ย ที่มาที่ไปเนี่ยทำไมเขาถึงมาฟ้องได้ว่า มีการปลอมแปลงเอกสารนะครับ
ค่ะ ก็หลังจากที่ คุณย่าเสียชีวิต 15 สิงหาปี 64 นะคะ แล้วก็ 24 พฤศจิกา 65 ญาติก็พาเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ ไปแจ้งความ
ฮะ
ที่สถานีตำรวจว่าข้าพเจ้าจุฑารัตน์กับพวกปลอมแปลงเอกสาร
กับพวกด้วย ไปปลอมแปลงเอกสารโอเคครับมันจะปลอมแปลงไงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ปลอมแปลงลายมือชื่อของนางวีนาแล้วก็ พยานค่ะ
คือใครครับวีนากับพยานคือใครฮะ
อ๋อคุณย่าค่ะคุณย่าค่ะ
อ๋อ ฮะคือเอาง่ายๆว่าเหมือนมีการนัด
ค่ะ คุณย่า
กันมาปลอมแปลงเอกสารคือเขาฟ้องเนี่ยเห็นไหมฮะท่านโกศลวัฒน์ข้าพเจ้ากับพวกใช้คำว่าพวกถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือวิธีการในขั้นตอนนี้คือว่ายังไงครับเจ้าหน้าที่เขามาเซ็นเป็นพยานให้แต่ว่าไม่ใช่คนเดิม
คือเราอะไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่อำเภอประมาณ8 โมงกว่า ทำทะเบียนใบรับบุตรบุญธรรมเนี่ยก็คือทำตามกฎหมายกดบัตรคิวรอ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เขาก็มีการตรวจเอกสารเป็นขั้นตอนที่หนึ่งก็คือทำคล1ก่อนก็คือจดทะเบียนครอบครัวและถึงจะมาทำคล14ตามขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่างแต่พอคือจะมีผมก็คือเป็นพยานเขาเรียกนะเป็นสามีผู้ให้ความยินยอมถูกไหมครับแล้วก็มีตัวของคุณย่าแล้วก็มี
ครับ
คนจดกับคนรับให้ความยินยอม3คน ถูกไหมครับ
ครับ
ตัวคุณย่าสามีเสียก็มีใบมรณบัตร ทุกอย่างครบถ้วน แล้วเราก็มีใบรับรองแพทย์ก่อนจดและหลังจดว่าคุณย่ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์
ครับ
อ่ะและทีเนี้ยพอจดเสร็จปุ๊บคือเราอะวันนั้นเนี่ยเอาพยานมาด้วย5 คนพยานก็มาถ่ายรูปด้วยนะครับแต่พอจดเสร็จปุ๊บพยานที่มาถ่ายรูปเขามาถามผมว่า
อืม
เนี่ยทำไมเนี่ยเอาเขามาเป็นพยานเนี่ยแล้วไม่ได้เซ็นในใบรับบุตรบุญธรรมเอามาแล้วเสียเวลาผมกับภรรยาก็เลยเดินไปถามเจ้าหน้าที่คนที่ทำเอกสารนะครับเกี่ยวกับใบรับบุตรบุญธรรมว่า
อืม
เนี่ยเราเอาพยานมาทำไมไม่ได้เซ็น
ครับ
ทำไมเป็นเจ้าเขาก็เลยตอบเรามาว่าเนี่ยรู้ไหมว่าเจ้าหน้าที่รัฐเซ็นเป็นพยานจะมีน้ำหนักมากกว่าแล้วเขาก็ไล่เรากลับบ้านไปแล้วเขาก็ชี้ว่าเนี่ยเห็นไหมคนที่มารับจดทะเบียนเนี่ยเยอะแยะมันเสียเวลา
อ่า ครับ
ก็เลยไล่เรากลับบ้านไปแต่พอมาปี64ปุ๊บ เขาก็มาฟ้องเราครับปี 65เขามาฟ้องเราว่า
65
อืม
ใบจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมไม่ชอบแต่พอเราขึ้นศาลไปเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ยเขาวินิจฉัยว่า เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขารับเลยนะว่า
อืม
เขาเนี่ยทำกันมาตั้งแต่ปี 2558 และเจ้าหน้าที่รัฐคนที่พิมพ์เอกสารเนี่ย
อืม
ที่ทำให้เราเนี่ยเขาทำงานตั้งแต่ 2543 คิดดูดิพี่เกือบ20
ครับ ฮะ
กว่าปีอ่ะเขาจะไม่รู้เกี่ยวกับระบบการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมทะเบียนครอบครัวทะเบียนสมรสซึ่งเขามีหน้าที่โดยตรงอยู่แล้วครับ
เออ ฮะ ผมเข้าใจแล้ว
อ่ะ
คืออย่างนี้ประเด็นเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของภรรยาพี่แต่มันคือความผิดของเจ้า
ใช่
ถูก
หน้าที่
ใช่ค่ะ
ถูก
ท่านโกศวัฒน์ครับช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แล้วก็แนะแนวกฎหมายนิดนึงครับ
ทั้ง คนที่พิมพ์เอกสารเป็นคนเซ็นชื่อพยานแทนคนอื่นใช่ไหมครับที่เล่ามาเนี้ย
ใช่ครับท่าน
ครับ แล้วสุดท้ายพอไปขึ้นศาลเขาก็ยอมรับว่าเขาเซ็นแทนใช่ไหมครับ
ใช่ครับท่าน
ครับแล้วผลศาลท่านตัดสินว่ายังไงครับ
เราแพ้คดีครับต้องถอดถอนใบจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรม
ถอดถอนใบจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมเพราะ
เพิกถอน
ลายเซ็น
ใช่คล14อะครับ
เหตุผลเพราะว่าลายเซ็น
ค่ะพยานต้องลง
เป็นพยานนั้น ไม่ใช่ลายเซ็นที่แท้จริง
พยานต้องลงลายมือชื่อต่อหน้าอย่างเงี้ยครับตามกฎหมายทะเบียนครอบครัวพรบครอบครัว2478มาตรา6วรรค2ครับ
มีคำพิพากษาอันนี้อยู่ในมือคุณไหมครับ
มีครับ
มีค่ะมี
มีใช่ไหมครับครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้นะครับผมคิดว่าแนวทางและทางคุณต้องการยังไงครับ
มีทางออก
คือมีทางแก้ไขไหมครับเพราะว่าประเด็นอันเนี้ยมันเป็นเคสอุทาหรณ์ที่ว่าถ้าคดีเนี่ยได้ไปออกข่าวดังปุ๊บเนี่ย คือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขารับมาว่าเขาทำอ่ะวันหนึ่งประมาณสมมติว่ารับจดทะเบียนเนี่ยประมาณ100 กว่าเคสใช่ไหมครับเอาจดวันละแค่30คนน่ะที่ปลอมกันน่ะ เดือนหนึ่งก็900ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ปีหนึ่งก็ประมาณเป็นหมื่นนะครับและนี่ทำมาเกือบ10 ปีอะครับน่าจะเป็นแสนเคสที่ คนที่เขาโดนเหมือนเราเนี่ยเขาก็จะต้องเสียหายเหมือนเราอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ อันนี้นะครับในส่วนนี้เนี่ยมันจะมีกฎหมายเนี่ยนะครับว่าด้วยการทำละเมิดนะครับพระราชบัญญัติว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับพ.ศ.
2539 ถ้าเจ้าหน้าที่ทำไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายกับคุณเนี่ยคุณมีสิทธิ์นะครับที่จะดำเนินการตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ทีนี้ในคำพิพากษาเนี่ยนะครับคงต้องดูรายละเอียดว่าศาลเนี่ยท่านตัดสิน ถอนหนังสือการรับบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับด้วยเหตุผลอะไรนะครับ
ถ้า คือศาลท่านพูดสั้นๆไม่ถึง1 นาทีว่า พยานที่เซ็นแทนกันซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่มีหน้าที่เซ็นก็เลยต้องถอดถอนใบอนุญาตจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมหรือคล 14 แค่นี้ครับ
ครับ ครับตอนนั้นนะคือตอนตัดสินเนี่ยท่านอ่านคำพิพากษาให้ฟังถูกไหมครับ
อ่านเลยครับ
เพราะฉะนั้นแต่หลังจากนั้นเนี่ยจะต้องมีคำพิพากษาที่พิมพ์ออกมานะครับ
ครับครับ
ทางคุณไปคัดมาหรือยังครับ
คัดมาหมดแล้วครับ
ถ้าคัดมาแล้วผมอยากให้คุณถือหนังสือเนี้ยนะครับเข้าไปเพราะว่าหนทางแก้อันดับหนึ่งนะครับว่าถ้าคุณเกิดความเสียหายเพราะการเซ็นชื่อแทนกันเนี่ยมันมีกฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐคุณสามารถใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเนี้ย ในรายละเอียดที่เราจะดำเนินการต่อเนี่ยอยากให้คุณเข้าไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ใกล้บ้านนะครับตอนนี้บ้านอยู่ที่ไหนครับ
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครนะเข้าไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์สมุทรสาครนะครับแล้วเอาเอกสารที่ว่านี้เอาไปให้ทางอัยการเขาตรวจดูเขาจะดูเหตุผลในคำพิพากษานะครับแล้วเอามาพิจารณาว่าจะดำเนินการต่อไปให้คุณตามกฎหมายคุณอาจจะมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายตามพรบว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของรัฐทำอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเขาดูรายละเอียดเอกสารต่างๆครบถ้วนเขาจะแจ้งสิทธิ์ให้ทราบนะครับจะได้ช่วยคิดว่าเรื่องนี้เราจะแก้ปัญหากันต่อไปอย่างไรนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับลองเข้าไปพบแล้วเอาเอกสารเข้าไปนะครับยังมีแนวทางที่จะสามารถแก้ปัญหาได้เพียงแต่ขอตรวจดูเอกสารให้ ถูกต้องครบถ้วนแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกว่าดำเนินการยังไงต่อนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
คุณจุฑารัตน์ผมถามสั้นๆตรงนี้นิดนึงเวลาจะหมดแล้ว
ค่ะ
คืออย่างนี้
ค่ะ
ในเมื่อ คุณได้รับมรดกถ้าเกิดว่าคุณเป็นบุตรบุญธรรมตามกฎหมายถูกต้องไหมครับท่านโกศลแต่ถ้าเกิดว่าเขา
ครับ
ค่ะ
เพิกถอนใบ การเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยใครได้รับมรดกแทนครับคนที่ไปฟ้องร้องหรือ
เออ
ญาติเขาหรืออะไร
ทางญาติพี่น้องครับ
ญาติพี่น้องค่ะ
ก็จะเป็นทายาทตามกฎหมายของคุ
คุณย่า
คุณย่าครับ
ณย่าวีนาเนี่ยนะครับ ครับก็คือว่า
ค่ะ
ทายาทเนี่ยกฎหมายเขียนอยู่แล้ว
ฮะ
ถ้าคุณย่าจากไปคุณย่าจากไปตอนอายุเท่าไหร่ครับ
87ค่ะ
87 นะครับเพราะฉะนั้นตามกฎหมายเนี่ยนะครับก็มีทายาทที่กฎหมายเขียนระดับ1
87
2 3เรียงไว้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้ามีลูกลูกได้ถ้าไม่มีลูกก็เป็นอะไรยังไงก็กฎหมายก็จะเขียนไว้แต่ทีนี้ตรงนี้เข้าใจว่าเป็นเพราะว่าคุณย่าเนี่ยมีทรัพย์มรดกนะครับก็เลยเป็นเหตุให้เห็นว่าผู้รับบุตรผู้ที่มาเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ย
ครับ
นะครับก็เลยถูก
ค่ะ
แจ้งนะครับแล้วก็ดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลว่ากระบวนการรับบุตรบุญธรรมไม่ถูกต้องที่เขาเล่ามาเนี่ยนะฮะแต่ตรงนี้ครับเดี๋ยวอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เขาสามารถจะช่วยตรวจเอกสารนะครับและช่วยแก้ปัญหาได้แต่แนวทางชั้นต้นเนี่ยนะครับถ้า
ครับ
เป็นความผิดเรื่องเซ็นแทนกันจริงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องการทำละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับซึ่งจะเข้าข่ายพรบว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งเข้าไปเอาเอกสารให้เขาดูแล้วเขาก็จะแนะนำในรายละเอียดแต่หลักการคืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยนะครับเพื่อดำเนินการต่อไปได้ครับ
ครับคุณจุฑารัตน์แล้วก็สามีครับทำตามคำแนะนำของท่านอธิบดีนะครับที่อัยการจังหวัดสมุทรสาครนะครับขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ค่ะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ นะครับวันนี้เวลาของรายการหมด
ค่ะ
ครับ
ลงแล้วนะครับคือเนื้อหาแน่นเหลือเกิน
ครับ
นะครับและหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์กับรายการของเรานะครับหมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่พฤหัสบดีหน้านะครับ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปผมและท่านโกศลวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ